มาเบิ่งสาวน้อยครับตัวละเก้าพันครับพี่น้องครับเก้าพันครับความสูงอยู่ที่ร้อยสิบเซน หูดีครับงัวไว้ห้าเดือนนี่นะครับ ประมาณห้าเดือนได้ครับอันนี้บ่กินนมแล้วเด้อพี่น้อง กินหญ้าเป็นกินเฟืองเป็นครับนี่ครับ ยาวดีเด้อครับยาวดีหนังหนาดีครับเก้าพันเท่านั้นครับ เอาไผสนใจครับส่งฟรีร้อยโลเท่านั้นเด้อครับ ราคาเก้าพันครับส่งฟรีร้อยโลครับ สนใจโทรด่วนครับงัวพอดีเลี้ยงเล่นครับ เอาไปปล่อยใส่น้ำมูไว้เด้อเดี๋ยวก็ใหญ่เองครับ โอ้ยลำยาวแห้งครับ ลำยาวแห้งเพศดำครับ เพศดำกกหางดำ ไปออกแดดอีหลาออกแดด หูครับหูนิสัยหู หูดีเชื่องดีอยู่ครับ จับได้บายได้หยุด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  หยุดหยุดหยุด เก้าพันไปออกไปแดดพุ่น เก้าพันพี่น้องเก้าพัน สนใจสนใจด่วนครับด่วนครับ นี่ เบิ่งครับ เก้าพันส่งฟรีร้อยโลครับ แม่สาวเด้อนี่ครับสาวหน่อยสูงร้อยสิบเซนครับ สูงร้อยสิบเซน แม่เพิ่นล่มครับ ล่มลูกบ่ได้นะครับแบบลูกบ่ได้ครับ นี่ เบิ่งครับเนื้อหนังครับโอ้ยลำตัวยาวแห้งครับ ลำตัวยาวแห้งสายเลือดดีอยู่เด้อนี่ครับ เก้าพันเท่านั้นครับเอาไปเลี้ยงเล่นปล่อยใส่โมไว้ครับ ราคาเบาๆครับงัวน้อยครับ ลำตัวยาวดีครับหนังหนาดีแดงดี เพศดำดี กกหางเปเล็บเสบ นี่เบิ่งในห่มเบิ่งในห่มก็ยังแดง เบิ่งในห่มก็ยังแดงออกแดดก็แห้งแดง แดงจนแสบตาออกแดดครับ เก้าพันเท่านั้นส่งฟรีร้อยโลครับราคานี้บ่ให้ต่อครับพี่น้องครับ ลดบ่ได้ครับ ลดบ่ได้เด้อเก้าพันส่งฟรีระยะร้อยโลพ่อครับ งัวน้อยพอดีเลี้ยงเล่นครับเพศเมียอย่างดี เอาไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นล้มอาจล้มลูกบ่ได้ครับแม่เพิ่นครับ จ่อยแห้งแม่ครับ แม่สูงร้อยสี่สิบบวกอยู่ได้ครับโครงสร้างใหญ่อยู่ แต่ว่าลูกเพิ่นก็ยาวดีครับ งัวประมาณห้าเดือนครับตัวนี้ เบิ่งครับ เพศดำปื้อปื้อ เงาหางใหญ่ครับนี่เงาหาง เงาหางใหญ่ ต่างข้อยนยน ต่างข้อยนยนครับ นี่ต่างข้อยนยนเลย หูดีครับ นี่หูดีเด้อครับเชื่องดี จับได้บายได้ลูบได้เกาได้ นี่ ลำดีขนาดครับเก้าพันเท่านั้นครับเก้าพันเท่านั้น ซื้อมือนี่แถมยาคาพยาธิบำรุงให้น้ำครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงอย่างเดียว เดี๋ยวบ่าวตึ๋งฉีดให้เองครับไปซื้อตัวนี้ราคาเก้าพันบาท ส่งฟรีบ่เกินร้อยโลครับ ไผอยู่ระยะบ่เกินร้อยโลเอาไปเลยครับเก้าพันบาทครับ เก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับ งัวไว้ ห้าเดือนนี่ครับห้าเดือนได้แล้วครับตัวนี้ครับ สูงร้อยสิบเซนครับได้ความยาวได้ความสูง ได้ความแดงครับ เล็บงามครับเล็บงามอยู่เด้องัวน้อยตัวนี้ การขาว ขาขาววัวเป็นหยังครับ แต่ว่าเนื้อหนังเพิ่นดีแห้ง เอาไปเลี้ยงไว้เดี๋ยวก็ใหญ่ครับเดี๋ยวก็ใหญ่ ซื้องัวตัวละเก้าพันเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ใหญ่บ่หูเมื่อ ซื้องัวน้อยไปไว้ครับเลี้ยงก็สิได้กำไรเด้อเพราะว่า เพิ่นใหญ่ไปหนาครับพี่น้องครับราคาเก้าพัน เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็สิเป็นตัวละ สองหมื่นสามหมื่นก็ได้ครับ ซื้อมาเก้าพันหนึ่ง โอ้สุดยอดสุดยอดเอาพี่น้องสนใจโทรด่วน เก้าพันบาท พุ่นหู้ หู้ดี บ่ห่องเนี่ยครับบ่ห่อง ออกจากแม่โดนแล้วบ่ห่องครับ นี่ พุ่นนะหน้าหนาเลยครับหนาอยู่เด้ครับ หนาอยู่เด้ครับ เสียกใหญ่แห้ง ผูกข้อไว้เงยข้อบ่ขึ้นเลยเสียกใหญ่แห้ง อ่าสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ คุณพ่อคุณแม่อยากได้งัวน้อยตัวนี้ไปเลี้ยงครับที่โตนเพิ่นกะอ่าโทรหาบ่าวตึ๋งครับจริงกังฝ้าวเข้ามาครับเก้าพันบาท เก้าพันบาทเลี้ยงไปเดี๋ยวก็ใหญ่ครับเป็นงัวอนาคตครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม